ตอนเข้า direct กันแบบว่าความสัมพันธ์กับ
ไม่ค่อยได้ยิน
กันยังไงกันแน่ครับ
ค่ะ ก็ อ่า ตามที่เขาตอบค่ะ ก็ห่างกัน แล้วก็ไม่ ค ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วค่ะ
เออก็คือลดความสัมพันธ์คือตัดความสัมพันธ์เลยใช่ไหมครับจากเป็นหนุ่มคนสนิท
ก็ ก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้
เรียกได้ว่าไม่มีพัฒนาไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ ณ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ก็คุยกันด้วยดีอะนะคะว่า ตกลงว่า เออ ต่างคนต่างอยากทำงาน ต่างอยากแบบว่าใช้เวลาของตัวเองให้เต็มที่อะค่ะ ก็ ณ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็คอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่ แบบ โอเค เราก็ยังห่วงเขาอยู่ห่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันก็ยังไม่คิดว่าจะตัดความสัมพันธ์กับเราเด็ดขาดเลยเลยยังเหมือนให้โอกาสที่จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยฐิสา
อะไรนะคะ
เหมือนกับว่ากันยังไม่
เหมือนว่ากันน่ะยังไม่ตัดขาด
เออ
ที่ให้สัมภาษณ์อะค่ะ
อืมค่ะ
ยังไม่อยากตัดขาด
ยังไม่อยากตัดขาดกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เราก็ยังเป็นห่วงกันอยู่อะค่ะ เพราะว่าคือเหมือนกับว่ามันก็แบบเป็นเรื่องราวดี ๆ อะเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกดี ๆ ให้กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ ณ ณ เวลาตอนนี้เนี่ย ณ เวลาตอนนี้เนี่ยคือเรื่องนั้นเราก็ ตอนนั้นก็คือ หมายถึงว่าเรื่องที่จะพัฒนาอะค่ะ เราก็แบบว่าไม่ ไม่ได้ ยังไม่ได้คิด ยังไม่ได้ตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันก่อน
นี่คือ นี่คือเราตกลงด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
สาเหตุเป็นเพราะว่าเราแบบขี้น้อยใจที่พี่กันไม่มีเวลาให้อันนี้เกี่ยวข้องไหมครับ
เออ มันไม่ ไม่เกี่ยวอะค่ะ เพราะว่าคือเรื่องงานเนี่ยมัน คือเราก็รู้จักกันมานานแล้วอะเนาะ เรื่องงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้ค่ะ เรื่องเวลา แล้ว ซึ่งมัน มันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในบางกระแสก็เหมือนว่าพี่กันน่ะเขามีสาวคนอื่นที่คุยใหม่แล้วเราจับได้นี่จริงไหม
อือฮึ อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ ๆๆ
เออ
เรื่องนั้นไม่มี
อันนี้เราพูดมาบ้างหรือเปล่าคะ
เออ เท่า เท่าที่เราทราบเนี่ยไม่มีนะคะ อืม ถ้าอะไรยังไงก็ถามเขาเองดีกว่า อือฮึ
แต่สำหรับตัวเราคิดว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราต้องห่างกันเป็นเพราะอะไรครับ
เอ่อ ไม่ เอาจริง หนูก็ไม่อยากตอบรายละเอียดอะไรมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างแบบเหมือน ละ ละเอียดอ่อนนิดหนึ่งอะเนาะ
เออ
ก็เป็นว่า เอ่อ ณ ณ วันนี้เราก็คุยกันด้วยดีว่า เออ เราสรุปว่าเราขอเป็นเพื่อนกันไปก่อน
มีแอบเครียดหรือแบบแอบนอยตัวเองไหมครับที่แบบว่าเหมือนว่าไปไม่แบบ
อือฮึ
ไม่เออ
ไม่ถึง สุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ ถ้าสำหรับตัวหนูมันก็คงต้องมีว่า เออ เรื่องคิดมากอะนะคะ แล้วเชื่อว่าเขาก็ต้องคิดมากเหมือนกัน อืม
อืมสำหรับเรามีให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตเรามันก็ ก็ต้อง ก็ต้องสู้กับทุกวันต่อไปอะ อือฮึ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ ไม่ว่าอะไรยังไงก็ ก็ให้เวลาเป็น เขาเรียกว่าไง ให้เวลาช่วยเราแล้วกันเนาะอืม
แต่เห็นล่าสุดประกันบอกว่าช่วงวาเลนไทน์ได้เจอกันมีการให้แลกดอกไม
อาให้ดอกไม้เออ
้
อา ใช่ค่ะ ให้ดอกไม้แล้วเขาก็ให้ดอกไม้เรา
นี่คือไปเจอกัน ยังไงคะ
ก็ เอ่อ ฝากให้ค่ะ
ไม่ได้ไปให้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีให้เขาไหมคะ
มีค่ะ มี เขาก็ให้เรา
เขาบอกว่าเราให้เขาเขาเลยให้กลับอะไรอย่างเงี้ย
คือ เอ่อ ฝาก ฝากไปให้กันน่ะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน อือฮึ
เออแฟน ๆ คลับเข้ามาถามกันเยอะไหมครับ เกี่ยวกับเรื่อง
ก็มี ส่วนมากจะคอยให้กำลังใจมากกว่า เพราะว่าเหมือนรายละเอียดอะไรยังไงเนี่ย
เออ
เขา เขาก็คงไม่ได้อยากถามอะไรมากหรอกเนาะ เพราะเรื่องพวกนี้มันก็แบบนิดหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็ส่วนมากก็จะคอยให้กำลังใจว่าแบบ เออ บางทีก็ อะ อยากให้กลับมา หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืม
พี่สายังเปิดโอกาสไว้สำหรับให้กันบ้างหรือเปล่า
อะ อะไรนะคะ?
ยังเปิดโอกาสไว้สำหรับกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าตัดไปเลย
ก็ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้พูดว่าตัดแล้วกันเนาะเพราะว่า
อืม
ณ วันนี้เราก็ยัง คือความรู้สึกดีมันก็ยังมีให้กันอยู่อะค่ะ เพียงแต่ว่า เอ่อ พักเป็นเพื่อนที่ดีกันก่อนแล้วกัน
เช่น พูดง่าย พูดง่าย ๆ คือลดสถานะ
ก็เป็นเพื่อนกันน่ะค่ะตอนนี้
อืม ตอนนี้ยังมีโอกาสพูดคุยอะไรกันบ้างไหมที่สา
เอ่อ ตอนนี้เอาจริง ๆ คือแทบไม่ค่อย ไม่ค่อยได้คุยเลยอะค่ะ
เป็นเพราะว่าเราเรา
อะไรนะคะ?
เพราะเราตัวเลือกเยอะหรือเปล่า
อุ๊ย ไม่เห็นมีตัวเลือกให้มาเลือกเลยเนี่ยตอนเนี้ยอือฮึ
เหมือนกัน เหมือนกันเขาก็เปิดโอกาสให้เราไปเจอคนอื่นได้
อันนี้เพราะ เพราะเพราะ
อา อะไรนะคะ?
เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ อ่า เปิดโอกาสให้เราไปเจอคนอื่น
เอ่อ เพราะว่าในเมื่อเราแบบว่าคุยกันว่าเราจะสถานะแบบนี้แล้วอะเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ คือยังไงมัน อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ เรื่องส่วนตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ โอเค เป็นเพื่อนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบบนี้ก็คือให้ตัดสินใจกันเอง
ช่วงนี้ก็ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการทำงานไปเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม